เชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี พระพุทธประสูติการที่อุทยานลุมพินี วันเพ็ญปีจอเดือนหกก่อนพุทธศกแปดสิบปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขปุณณมี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้นอกจากทางทีวีแล้วนะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเราท่านติดตามรับชมรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังนะครับช่วงแรกของคนคุยข่าวช่วงคุยข่าวดีท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นข่าวดีต้องต้องต้องชี้แจงกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือเข้าใจกันไปผิดหลังจากที่ สองสาม วันก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นข่าวคราวจากทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าเอ๊ะอ่านแล้วเนี่ยเข้าใจกันไปว่าต่อไปนี้ ลูกหลานเรานี่ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วหรือเปล่าเข้าใจว่าอย่างนั้นชาวบ้านนึกว่าตอนนี้ศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ยยกเลิกแล้วหรือไม่ชุดนักเรียนต้องชี้แจงกันนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่ายกเลิกเนี่ยไม่จริงนี่นะครับยกเว้นครับไม่ใช่ยกเลิกแล้วต่างกันอย่างไรคือกรณีที่มีการประกาศให้ยกเว้นเครื่องแบบนักเรียนได้เพราะว่าสำหรับผู้ปกครองบางท่านบางบ้านเนี่ยคือถึงเวลาเปิดเรียนแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของเครื่องแบบเครื่องแต่งกายในชุดนักเรียนเนี่ยเอาว่าตามตรงคือยังไม่มีเงินซื้อยังไม่มีตังค์ด้วยปัญหาความยากจนนี่แหละรัฐบาลโดยทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคือแน่นอนแหละว่าแน่นอนเขามาจากการเมืองเวลาเขาไปลงพื้นที่เนี่ยรับฟังปัญหาชาวบ้านก็รับทราบปัญหาเหล่านี้สะท้อนกลับขึ้นมาแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยนำเรื่องนี้เข้ามาทำคือยกเว้นในบางกรณีได้นะครับเครื่องแบบเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนยังมีความจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่กำหนดเข้าไว้ด้วยยังไงก็ต้องใส่แต่ในกรณีบางกรณีเนี่ยยกเว้นได้นะครับแล้วทางโรงเรียนเนี่ยก็ต้องทำเรื่องนะครับทำรายงานมาด้วยว่ายกเว้นให้กับใครอะไรอย่างไรด้วยเหตุผลอะไรเพราะฉะนั้นย้ำให้ชัดนะครับชุดนักเรียนไม่ได้ยกเลิกยังคงมีใส่อยู่เพียงแต่ยกเว้นเข้าไว้สำหรับบางกรณีที่มีความจำเป็นนี่คือการช่วยเหลือจากภาครัฐเรียกว่าทำให้ผ่อนคลายกฎระเบียบบางข้อสำหรับบางคนที่ควรจะได้รับการยกเว้นไม่ยกเลิกนะฮะย้ำอีกทีชุดนักเรียนยังอยู่แบบนี้นะครับยังเป็นสิ่งที่กำหนดเข้าไว้นะฮะ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
พช.กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับสตรีและครอบครัว เพื่อให้สตรีทุกคนได้รับโอกาสในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ และเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจน ด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่าย ได้ประโยชน์ ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับหลายๆคนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาว แล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ดูทีวีเปิด เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลาง ดูออนไลน์ เปิด พี อาร์ ดี
สวัสดีครับ กับผมทองดีครับ สวัสดีค่ะ หนูขาวน้ำผึ้งค่ะ เราทั้งสองคนจะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักที่มาของวันวิสาขบูชากันครับ แต่ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชากันก่อนนะครับ วันวิสาขบูชา มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทั้งสามเหตุการณ์ คือการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน และวันนี้ยังถือเป็นการเริ่มต้นของพุทธศักราชด้วยค่ะ งั้นเราไปชมเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งสามเหตุการณ์ โดยวันนี้ผมและน้องขาวน้ำผึ้งจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปในช่วง แปดสิบ ปีก่อนพุทธศักราชกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ในสถานที่สำคัญกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในเช้าวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีจอ เจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติแล้วที่พระราชอุทยานลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ ทันทีที่ท่านประสูติ ท่านดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดรองรับ และท่านทรงเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา และได้มีพราหมณ์ทำนายอีกว่า เจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาบุรุษ และนี่คือเหตุการณ์การประสูติของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ เราไปชมเหตุการณ์สำคัญต่อไปกันเลยนะครับ เช้ามืดวันพุธขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีระกา หรือเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช วันนี้เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงกรอบด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ณ ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ โดยในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เรียกว่า พุทธคยา แห่งรัฐพิหาร ประเทศอินเดียค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้คือ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และในเหตุการณ์ต่อไปที่จะได้ชมเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่สำคัญ คือการปรินิพพานค่ะ หลังจากที่ท่านได้ตรัสรู้แล้ว ท่านทรงออกประกาศพระธรรมวินัย และโปรดเวไนยสัตว์เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี และเมื่อวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีมะเสง หรือ หนึ่ง ปีก่อนพุทธศักราช ท่านมีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ ณ สารวโนทยานของมัลลกษัตริย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ โดยปัจจุบันอยู่ในเมืองกุสินารา ประเทศอินเดีย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากเราได้ไปชมเหตุการณ์สำคัญต่างๆกันแล้ว เราจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่สำคัญทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นตรงกันในวันเพ็ญเดือนหก จึงทำให้ชาวพุทธเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วันวิสาขบูชา ซึ่งแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก หรือวิสาขปูรณมี เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และยังมีหลักธรรมที่ควรปฏิบัติอีกนะครับ นั่นได้แก่ ความกตัญญู อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และสุดท้ายนะครับ คือความไม่ประมาท ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพุทธเจ้า และเพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศล เนื่องในวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ถือศีล ฟังธรรม ปล่อยปลา ถวายสังฆทาน และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้และความเข้าใจถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชากันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันวิสาขบูชาก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาวันเพ็ญเดือนหก เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ทั้งสามการนี้ตรงกับวันเดียวกัน วันวิสาขบูชา วิสาขะ เพ็ญเดือนหก บูชาการบูชา เป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายจะต้องปฏิบัติ เนื่องในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้มีเหตุการณ์ควรระมัดระวังเราต้องปฏิบัติแยกกันอยู่ไม่ไปรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนตามปกติเมื่อวันวิสาขบูชาเวียนมาถึงวันสำคัญ เราจะไปรวมกันที่วัด ไหว้พระสวดมนต์รับศีลฟังเทศน์แล้วก็เวียนเทียนในทางพุทธศาสนา แต่ ในช่วงระยะนี้ก็บ้านเมืองเรายังมีเหตุการณ์ต่างๆก็ให้ทำกันที่บ้านของใครของมันถือว่าเอาบ้านของเราเป็นวัดก็แล้วกัน คุณพ่อคุณแม่เป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ลูกๆหลานๆก็มานั่งกันรวมกัน วิธีปฏิบัติก็คือทำใจชำระกายวาจาให้สะอาดผ่องใสนะ ทำกายวาจาให้สะอาดผ่องใส แล้วก็ ระลึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่ง อันสูงสุดของเราแล้วก็สมาทานศีล การสมาทานศีลห้า คือทำกายวาจาของเราให้บริสุทธิ์ หนึ่งเราจะรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นศีลข้อที่สองเราจะไม่ไปขโมยล่วงเกินทรัพย์สินของคนอื่น ศีลข้อที่สาม เราจะไม่ล่วงละเมิดในสิทธิ ครอบครัวของคนอื่นศีลข้อที่ห้าเป็นหลักประกันสังคมแล้วก็ตั้งตัว พูดแต่เรื่องดีเรื่องงามไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดเลี้ยวไหล ศีลข้อที่ห้าก็เป็นหลักประกันสุขภาพร่างกายของเรา เว้นจากการเสพติดต่างๆอย่างนี้คือสมาทานเอาเองเนาะสมาทานข้าพเจ้าจะสมาทานเอาศีลห้าประการ เรารู้จักความหมายแล้วก็จะทำตามนั้นให้เกิดความสุขความสงบและร่มเย็น จากนั้นเราก็ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ เพียงนี้แล้วว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ให้มีสติสัมปชัญญะในการพูด พร้อมด้วยกายกายก็นั่ง ตรงในสถานที่อันเหมาะสมในที่บ้านของเราจัดที่บูชา ทางวาจาก็เปล่งเสียง อรหังสัมมาดูหนังสือก็ได้ในมีตำรับตำรา คือมีอยู่ในสื่อของเรา แล้วก็มีคำไหว้พระสวดมนต์ย่อๆเอาเวลาจำกัด เราก็ทำใจคือรักษากายวาจาของเราให้สะอาดผ่องใส เมื่อเราทำการบูชาไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็จะได้อานิสงส์ อานิสงส์ของการทำวัดสวดมนต์หนึ่งทำให้ชีวิตได้กล่าวภาษิตเป็นมงคลสองได้ผลพัฒนาความจำ สามได้ทำสติเจริญยิ่งสี่ได้จิตนิ่งเป็นสมาธิ ห้าได้ผลิปัญญารู้เห็นหกได้บำเพ็ญบุญกุศลที่ถูกต้องเนี่ยทำกับที่บ้านของเราทำทำตามหลักนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติได้จิตใจของเราจะเข้มแข็ง หนักก็ไหวสูงก็ได้ไกลก็ถึงเป็นสุขทุกเวลาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์จังหวัดนครพนมก็ต้องขออ่านอ้างเอาเดชอำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดชอำนาจพระอุรังคธาตุพระธาตุพนมบรมเจดีย์ บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ได้กระทำบำเพ็ญมา จงรวมกันเป็นปหันตะเดชานุภาพอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายและก็ขอให้ โลกทั้งโลกประเทศไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยมีมีพลานัยสมบูรณ์ด้วยอานุภาพพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานอานุภาพธรรมรัตน์กำจัดมารให้ชื่นบานผุดผ่องพยองไป อานุภาพสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์สุขสดใส อานุภาพพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย อยู่ที่ใดไปที่ใดให้เป็นสุขทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สิ่งใด ในโลกนี้ ไม่มีอะไรแน่นอน มียศ ก็เสื่อมยศ คำพูดทั้งหมดพระพูดมาก่อนมีลาภเสื่อมลาภแน่นอนพระพูดไว้ก่อนสอนให้ ระวัง สิ่งใด ใน มนุษย์ พูดดีต้องมีผิดพลั้ง มีรัก ก็หมดรัก พระท่านทัก จะต้องมีชัง โลกนี้เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงไม่ทั้งทุกขัง เดือดร้อน นางฟ้ายังตก สวรรค์ ในโลกเรานั้น ไม่มีแน่นอน เดี๋ยวรักเดี๋ยวจากเดี๋ยวจร อย่ายึดติดเดียวจิต จะร้อนชีวิตบางตอนต้องปล่อยไปตามกรรม สิ่งใด ในโลกนี้ ไม่มีความยุติธรรม เวลารัก ก็ให้รถ ให้ทั้งยศสวยสดเลิศล้ำพอดวงตก ชะตาลงต่ำต้องไปตามกรรมลิขิตชีวิต คน ไม่ใช่พระพรหมลิขิต กรรมตามติดคู่ชีวิตของตน ไม่ใช่พระพรหมลิขิต กรรมลิขิต ชีวิตให้กับคน ไม่ใช่พระพรหมลิขิต กรรมลิขิต ชีวิตของคน
<laughs> เราคือองคุลิมาน หยุดนะเจ้าจะไปไหน เราคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราน่ะหยุดแล้ว แล้วท่านล่ะ หยุดแล้วหรือยัง
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆั ขอวอนพระองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอบารมีช่วยดับไฟในใจคน กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉามิ กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉามิ ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำใจคน ทำให้ลืมตนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำชั่วร้ายเฮ้ สร้างความงมงายจนลุ่มหลงเฮ้ ชนชาวไทยที่มีเมตตาอารี วอนบารมีที่เป็นที่พึ่งสูงส่ง จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำใจคน ทำให้ลืมตนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำชั่วร้ายเฮ้ สร้างความงมงายจนลุ่มหลงเฮ้ ชนชาวไทยที่มีเมตตาอารี วอนบารมีที่เป็นที่พึ่งสูงส่ง จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ สาธุ
โอกาสสำคัญของคนรักสุขภาพเริ่มขึ้นแล้ว โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายที่ ดับเบิลยู อาร์ บี สิบ ดอท ไทย ดอท รัน พิเศษเฉพาะผู้ลงทะเบียน สี่แสน ท่านแรก รับเสื้อที่ระลึกโครงการ มาร่วมกันแสดงพลังความจงรักภักดีพร้อมกันทั่วประเทศในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดโดย
พาไปดูบรรยากาศการรับสมัครสวกันนะครับเริ่มต้นที่ปราจีนบุรีครับบรรยากาศโดยภาพรวมทั่วทั้งจังหวัดเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงานะฮะบางจุดมีรายงานว่าทั้งวันเนี่ยวันทั้งวันมีคนมาสมัครแค่คนเดียวนะฮะหมายถึงว่าอันนี้มาอย่างเงี้ยเหงาไหมฮะ <laughs> จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกที่เพราะว่าหลายคนเนี่ยกังวลกฎกติกาจริงๆนี่ท่านทำถูกต้องแล้วคือไม่รู้ว่า save ตัวเองไว้ก่อนนะครับเออไม่ไม่ไม่มีใครกล้าขนกองเชียร์มาเชียร์มาถือป้ายไม่มีนะฮะคือลักษณะจะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนหลายคนถ้าไปเทียบกับการรับสมัครสสเนี่ยโอ้โหสสผู้สมัครสสมาคนเดียวแต่กองเชียร์ประมาณห้าสิบนะครับต่อหนึ่งคนแต่นี่คือสวกฎระเบียบมากมายหลายคนเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไว้ก่อนก็เลยไม่มีใครมาเชียร์นะฮะทีนี้ทีนี้คือปราจีนบุรีนะครับทุกๆครั้งเนี่ยการรับสมัครสวหลายคนบอกว่าต่างจากทุกๆครั้ง ที่ประชาชนเนี่ยมักจะมีส่วนร่วมเดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครอย่างเต็มที่แต่ว่าคราวนี้ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับบางพื้นที่เนี่ยเออยังไม่มีคนสมัครเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ก็ทำงานทุกๆวันนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมคุณปรีชาอิ่มโพธิ์ครับผู้ตรวจการคณะกรรมการการเลือกตั้งปราจีนบุรีนะฮะเดินทางมาตรวจสอบติดตามการรับสมัครสวที่ศูนย์ของอำเภอกบินบุรีแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับถึงปัญหาการทำหน้าที่คณะกรรมการประจำศูนย์ก็เพียงแต่มาพูดคุยกันแล้วก็สอบถามกันโดยที่ก็ไม่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าคุยกันหรือว่ากำชับในเรื่องอะไรบ้างนะฮะ มากันที่สาระน่ารู้ครับการเลือกสวนะครับหลังจากที่รับสมัครเรียบร้อยก็จะทำการตรวจสอบเอกสารคุณสมบัติแล้วก็ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครนะครับจากนั้นจึงจะเข้าสู่กระบวนการเลือกต่อไปถึงแม้ว่าสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหมือนกับสสหรือว่าสวในชุดก่อนหน้านั้นบางชุดหลายคนอาจจะสงสัยนะครับประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะจังหวัดของเราเนี่ยมีใครที่สมัครสวบ้างนะครับหลังจากนี้ภายในห้าวันหลังจากปิดรับสมัครเนี่ยนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอก็จะประกาศบัญชีรายชื่อนะผู้สมัครที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเขาจะแยกเป็นรายกลุ่มเลยนะครับทั้ง ยี่สิบ กลุ่มในเขตอำเภอโดยอย่างน้อยก็จะมีรายละเอียดของอาชีพแล้วก็อายุของผู้สมัครปิดประกาศเข้าไว้ตามสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดที่ศาลากลางแล้วก็ที่ที่ว่าการอำเภอซึ่งเป็นที่รับสมัครนะถ้ามีบอร์ดแบบนี้เนี่ยคุณไปดูตามบอร์ดอย่างนี้คุณก็จะเห็นชื่อนะครับแต่ละกลุ่มความจริงในตอนนี้เนี่ยเรารายงานไม่ได้ว่าแต่ละกลุ่มสมัครกันเท่าไหร่นะครับรวมทั้งหมดเท่าไหร่พูดไม่ได้เลยสื่อเราก็รายงานไม่ได้เราก็ต้องติดตามไปพร้อมกันที่บอร์ดนะครับที่กกต.หรือว่าที่อำเภอตามที่บอกไปนะครับหมดเวลาของทางรายการคืนนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
อุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสเพราะฉันจะไปไหว้พระ สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสเพราะฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะฉันจะไปไหว้พระวิสาขปุณณมี เชิดชู บูชา